โอเคครับคุณผู้ชมก็ต้องสวัสดีคุณผู้ชมที่หน้าตาน่ารักกันทุกคนด้วยนะครับผมกลับมาอยู่ใน map Hunters นะครับคุณผู้ชมและในคลิปวิดีโอตัวนี้นะครับผมจะมาทำการแนะนำอาวุธสำหรับสายโซโล่นะครับทุกคนเอาไปลง dungeon ยังไงให้ผ่านแบบว่าฉลุยแบบชิวๆนะครับทุกคนนะซึ่งจะเป็นอาวุธชิ้นไหนนั้นเดี๋ยวเราก็มารอดูกันนะครับคุณผู้ชมแต่ก่อนจะไปทำการดูอาวุธนะครับผมเดี๋ยวพามาดูค่า stat กันก่อนนะครับซึ่งณขณะนี้นะครับทุกคนผมอัพ stat ประมาณนี้นะครับ STR ผมอัพ23ครับทุกคน VIT อัพ30ครับส่วนใหญ่ผมจะไปเน้นอัพที่ AGI นะครับทุกคนเน้นอัพการเคลื่อนที่นะครับผมตั้ง 40 นะครับ INT 35 แล้วก็ PER 16 นะครับทุกคนเวลผมก็ 37 นะครับทุกคนซึ่ง stat ผมก็อัพประมาณนี้กันเลยนะครับและต่อมานะครับทุกคนในตอนนี้นะครับผมก็ rank E นะครับทุกคน rank ก็ยังไม่ได้สูงมากนะครับก็เป็น rank แบบเริ่มต้นก็ว่าได้นะครับคุณผู้ชมโอเคมาในส่วนของอาวุธสำหรับสายโซโล่นะครับทุกคนนะใน map Hunter นะครับทุกคนก็จะมีอาวุธประมาณ 4 ประเภทนะครับซึ่งจะประกอบไปด้วยดาบใหญ่นะครับแล้วก็มีดสั้นแล้วก็จะเป็นดาบกลางแล้วก็จะเป็นคาถานะครับทุกคนผมขอเรียกว่าเป็นคาถาละกันนะครับก็ลองเล่นทุกอาวุธแล้วนะครับทุกคนซึ่งผมรู้สึกว่าดาบใหญ่มีดสั้นมีดกลางเนี่ยคือมันโจมตีดีนะครับทุกคนแต่พอเราไปลง dungeon นะครับมันจะมีมอนหนึ่งตัวที่เป็นจอมเวทนะครับทุกคนแล้วไอ้มอนพวกนี้เนี่ยมันโคตรน่ารำคาญนะครับเพราะเนื่องจากว่ามันโจมตีเราระยะไกลนะครับทุกคนแล้วมันก็ skill ใส่เราแบบรัวๆนะครับทุกคนการที่เราจะไปถึงเนื้อต้องตัวมันเนี่ยคือเป็นอะไรที่ยากมากๆนะครับแล้วพอเราใช้ดาบเนี่ยทุกคนเราต้องวิ่งไปหามันนะครับผมแต่ก่อนจะไปถึงมันเนี่ยก็โดนมันตอดโดนมันยิงนะครับทุกคนซึ่งผมคิดว่ามันน่ารำคาญนะครับแล้วส่วนใหญ่นะครับทุกคน skill ของดาบนะครับผมจะเป็น skill เน้นการโจมตีนะครับทุกคนจะไม่มี heal นะครับแตกต่างกันกับคาถาจอมเวทนะครับทุกคนผมรู้สึกว่าคาถาเนี่ยมันค่อนข้างจะเล่นง่ายนะครับเพราะเนื่องจากว่าเราเจอมอนสายโจมเวทที่โจมตีระยะไกลเนี่ยเราก็แค่เอาคาถาเนี่ยทุกคนทำการวิ่งวิ่งแล้วก็ทำการ skill ใส่นะครับทุกคนซึ่ง skill นะครับมันก็เป็น skill ที่ดีมากๆนะครับทุกคนมี1 skill heal นะครับทุกคนนี่ก็จะสามารถ heal เลือดขึ้นมาได้นิดหน่อยนะครับแล้วก็2เป็น skill บอลไฟนะครับทุกคนนี่ซึ่ง skill นี้เนี่ยค่อนข้างจะโคตรดีนะครับทุกคนเพราะเนื่องจากว่าเราสามารถโจมตีระยะไกลได้นะครับผมนี่เราก็แค่วิ่งหนีมอนนะครับทุกคนแล้วก็ทำการ skill ไปนะครับนี่ดูเป็นไงทุกคนแค่นี้ไอ้พวกจอมเวทเนี่ยก็แบบตายเรียบนะครับทุกคนเราก็วิ่งหนีมันนะครับ skill มันก็ทำการ skill โยนใส่จอมเวทนะครับทุกคนซึ่งก็ประมาณนี้กันเลยนะครับซึ่งพวกชุดเกราะนะครับทุกคนผมก็ใส่ประมาณนี้นะครับก็ทำการ AFK หาได้เลยนะครับทุกคนมาทุกคนเดี๋ยวเราไปลองลง dungeon กันดูนะครับซึ่งผมขอเล่นเป็นไอ้เจ้ากอบลินนะครับทุกคนเพราะเนื่องจากว่า spider เนี่ยผมยังไม่ได้ปลดนะครับทุกคนเวลยังไม่ถึงนะครับซึ่งกอบลินเนี่ยเดี๋ยวผมเล่นเป็นโหมดยากสุดเลยนะครับทุกคนเป็นโหมด Nightmare นะครับผมและผมก็อัดคลิปเล่นเสร็จเอาแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวเราไปรอดูคลิปกันนะครับเอาล่ะลง map กันมาแล้วนะครับซึ่งก็ทำการ กดเริ่มกันเลยแล้วก็มาทำการกด shift นะครับทุกคนผมจะเล่นเป็นเป้านี้นะครับมันจะโจมตีง่ายโอเคมาทุกคน ก็พยายามวิ่งหนีจากมอนนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยมันเป็น wave แรกก็คือมันยังไม่มีพวกจอมเวทมานะครับทุกคนเราก็สามารถเอากระทาเนี่ยฟาดกระบาลมันอย่างนี้ได้เลยนะครับทุกคน <laughs> ฟาดกระบาลมันไปเลยนะครับเพราะว่ามันยังไม่มีจอมเวทมานะ ก็ฟาดฟาดไปนะครับทุกคนถ้าเกิดเราโดนมันตีแล้วก็มาทำการฮิวนะปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเคปึ๊บ จึ๊บจึ๊บจึ๊บคือมอนเนี่ยมันก็มาเยอะนะครับไอ้พวกกอบลินเนี่ยแต่มันก็ไม่ได้แบบแข็งแกร่งนะครับทุกคนเนี่ยมันตีเราแทบไม่เข้าเลยนะอ่ะโอเคสวย ส่วน wave 3เนี่ยมันน่าจะเริ่มมีไอ้พวกแบบจอมเวทนะครับทุกคนนะทุกคนเห็นไหมไอ้นุ่นๆที่หัวมันเป็นเหลืองๆทุกคนมันคือจอมเวทนะครับถ้าเกิดเราเอาแบบ ดาบใหญ่มามีดสั้นมาดาบปกติมาเนี่ยคือมันก็ตีเลยนะครับทุกคนแต่ว่ามันจะเข้าถึงยากนิดนึงนะพวกนี้เนี่ยมันจะทำการ skill ใส่เรานะครับทุกคนอ่ะเดี๋ยวผมขอวิ่งกันก่อนนะครับ พอมาเยอะนะครับทุกคนก็ทำการ skill ใส่นะครับนี่ทุกคนเป็นไง ก็ทำการ skill ใส่แบบนี้ easy easy นะครับทุกคนเนี่ย easy easy นะครับ ไปก็ทำการวิ่งหนีไปนะครับทุกคนแล้วก็ทำการปล่อย skill ต่อ อ้าว skill ว่าวทุกคน skill วืดเอาไหมเอาไหมอ่ะ skill ไปครับทุกคน เรียบร้อยทุกคนเป็นไงโคตรง่ายนะครับแล้วก็มาทำการจัดการที่เหลือเนี่ยทุกคนไอ้พวกจอมเวทเนี่ยคือถ้าเกิดเล่นเป็นสายดาบเนี่ยคือ เข้าถึงโคตรลำบากนะครับมัน skill ใส่เราแบบยั้งรัวทุกคนนี่ ผมก็ทำการปา skill บอลไฟไปทีเดียวก็คือตุยนะครับโอเค แล้วก็มาทำการตีนะครับทุกคน ไอ้พวกกอบลินที่มันไม่ได้เป็นจอมเวทเนี่ยก็คือเราสามารถ เอาคาถาฟาดกระบาลมันได้เลยส่วนจอมเวทก็ทำการ skill fireball เอานะครับอ่ะ พอมันเริ่มมาเยอะแล้วก็ทำการหนีนะครับทุกคนหนีมาตั้งหลักก่อนนะ มันมาเยอะเกินแล้วก็มาทำการตั้งหลักนะครับทุกคนแล้วก็ทำการ skill ป้าย ก็ประมาณนี้นะครับทุกคนก็เดี๋ยวฟาดฟาดไป นี่เป็นไงมันชอบปา skill บอลไฟมาซึ่งมันน่ารำคาญนะไอ้พวกเนี้ยผมบอกเลยโคตรน่ารำคาญนะทุกคนเอาล่ะทุกคน wave ที่5กันแล้วนะครับผมซึ่งตอนนี้นะครับทุกคนเราก็แทบจะไม่เสียเลือดกันเลยนะครับหรือถ้าเกิดเสียเลือดเนี่ยเราก็สามารถฮิวกลับมาได้ทันทีนะครับทุกคนโอเคจึ๊บจึ๊บจึ๊บ โอ้โหเยอะเยอะว่ะทุกคนมันเริ่มมาเยอะมันเริ่มมาเยอะโอเคโอเคมันเริ่มแบบทำ damage ใส่ผมแล้วครับถอยมาฮิวก่อน แล้วก็วิ่งต่อโอเคทุกคน skill ไป ตีตี พยายามรักษาระยะห่างเอาไว้นะครับ อ่ะบอลไฟไปทุกคนไอ้พวกนี้มันต้องแบบ ปาใส่มันนะครับถ้าเกิด ง่ายสุดนะครับโอ้โหเยอะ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 ถอยมาก่อนใจเย็นๆครับทุกคนไม่ต้องรีบไม่ต้องร้อนไม่ต้องใจร้อนนะถ้าเกิดตายเนี่ยมันจะไม่เสียคุ้มเอานะครับแต่ว่า map นี้มันก็ตายได้ทั้งหมด3รอบมาทุกคนถึงจะแพ้ อ่ะ skill ไป แตกหมดทุกคนมาถึง final กันแล้วเจอบอสกันแล้วเจอบอสกอบลินกันแล้วนี่ทุกคนก็เหมือนเดิมนะครับ skill ใส่บอสไป แต่ผมจะพยายามเล็งไปที่ไอ้พวกลูกกระจอกก่อนนะเพราะว่ามันน่ารำคาญทุกคนลูกกระจอกกับมันโจมตีระยะไกลได้นะครับ อ่ะเล็งไปที่ลูกกระจอกก่อนทุกคน เหมือนเดิมนะครับวิ่งวิ่ง วิ่งวิ่งตีวิ่งวิ่งตี โอเค โอเค พอมันถึงตัวเราก็ทำการ dash หนีนะทุกคนผมจะไม่สู้ระยะประชิดนะเพราะว่า สายจอมเวทเนี่ยมันต้องเล่นระยะไกลนะทุกคนเล่นแบบระยะเข้าไว้ชิวๆครับทุกคนบอสก็เลือดจะหมดหลอดแล้ว อ่ะหมดหลอดครับทุกคนมีหนึ่งร่างนะครับอีกหนึ่งร่างก็เหมือนเดิมทุกคน วิ่ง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 นะครับพยายามรักษาระยะห่างเอาไว้ skill บอลมาก็ทำการใส่ไป คืออย่าไปโดนมันตีเด็ดขาดทุกคนถ้าเกิดโดนมันตีเนี่ยมันตีแรงมากนะครับผมบอกเลย ฉะนั้น ระยะเป็นสิ่งที่สำคัญก็ทำการวิ่งไปแล้วก็ปาไป อีกทีเดียวบอสก็น่าจะร่วงกันแล้วนะครับก็เป็นไงทุกคนคือบอสเนี่ย ไม่ตีผมเลยนะครับก็ผมวิ่ง ปาบอลเรียบร้อยครับทุกคนเห็นไหมมันก็ผ่านชิวๆนะครับนี่เป็นไงอย่างชิวกันเลยครับทุกคนแต่ว่าใช้เวลานิดนึงนะประมาณนี้กันนะครับผมสำหรับสายเวทนะครับทุกคนในการเอาไปลง dungeon นะครับทุกคนซึ่งด่านที่3เนี่ยผมก็ยังไม่ลองเล่นนะครับแต่ว่าเดี๋ยวจะลองดูแล้วกันนะครับทุกคนถ้าเกิดว่าจะมาทำการแนะนำอีกหนึ่งทีแล้วกันนะครับทุกคนนะสำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดเป็นประโยชน์ก็ฝากกันกดลงกดไลค์ให้ผมกันด้วยนะครับทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมถ้าเกิดใครมีเซตไหนที่มันเล่นมันๆหรือถ้าเกิดแนะนำก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละครับผมเจอกันคลิปหน้าครับ